แฟนๆลุ้นหนัก อั้ม พก คืนดีกันเถอะ หลังฝ่ายชายยังคงทำสิ่งนี้อยู่ มีน้อยคนที่จะทำแบบนี้ เลิกลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายๆคนถึงขั้นช็อกไปตามๆกัน สำหรับคู่ของนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภากับไฮโซโพก โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน ห้า ปี ก่อนยุติความรักในช่วงปลายปี สองห้าหกห้า แฟนๆ ต่างเสียดายอย่างมากเพราะอั้มและพกเป็นอีกคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ แถมก่อนหน้านี้ยังลุ้นให้ทั้งคู่แต่งงานด้วยกันอีก และถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว แต่เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของพกก็พบว่าเจ้าตัวยัง follow อินสตาแกรมของอั้มอยู่ แถมรูปภาพที่โพสต์ก่อนหน้านี้ยังไม่หายไปไหน งานนี้ทำเอาแฟนคลับมากมายต่างเข้ามาลุ้นและให้กำลังใจและขอให้ทั้งคู่ได้กลับมาคืนดีกันอีก